สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit Tella ทู กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง รักเราวิวาห์เป็นเหตุภาค สอง ใน อี พี ที่ หนึ่งถึงหก คนหนึ่งเป็น ซี อี โอ สาวจอมเผด็จการมากด้วยเล่ห์เหลี่ยม อีกคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มอ่อนโยนเก็บตัวขี้อ้อนอายุน้อยกว่า ด้วยเหตุความบังเอิญ พวกเขาได้จับพลัดจับผลูดูตัวจนเป็นอันตกลงที่จะจับมือเดินไปด้วยกัน และเริ่มต้นชีวิตแต่งงานที่หัวเราะก็ไม่ออกร้องไห้ก็ไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า นางเอกกับพระเอกอยู่ที่ผับแห่งหนึ่ง พระเอกเป็นบาร์เทนเดอร์ของที่นี่ ส่วนนางเอกคือคนที่มาเที่ยว มีผู้ชายคนหนึ่งจ้องวางยานางเอกอยู่ เขาได้เลี้ยงเหล้าเธอแก้วหนึ่ง พระเอกเตือนนางเอกว่าเหล้าแก้วนี้มีปัญหา แต่นางเอกไม่นึกสนใจ เธอยกขึ้นมาดื่ม ผู้ชายคนนั้นหลังวางยานางเอกได้ เขาก็ส่งข้อความหาใครบางคน บอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้ว ผ่านไปไม่นานยาเริ่มออกฤทธิ์ นางเอกรู้สึกว่าร่างกายของเธอมันร้อนไปหมด พระเอกช่วยประคองร่างนางเอก เธอกลับทำรุ่มร่ามเขา เขายั้งตัวเธอไว้ก่อนจะไปเปิดห้องให้เธอพัก เพราะดูแล้วยังไงวันนี้ นางเอกก็ไม่น่ากลับบ้านรอด พระเอกประคองร่างนางเอกไปที่เตียง ส่งเธอหัวถึงหมอน กลับลุกขึ้นมาอาเจียนใส่เขา จากนั้นเธอก็แปลงร่างเป็นสาวสวยเซ็กซี่ จับเขามัดมือรังแกเขากว่านางเอกจะรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรไปบ้างก็ในตอนเช้าวันต่อมา แถมเธอกับพระเอกยังถูกนักข่าวที่ไม่รู้ว่าตามกลิ่นมาจากไหน บุกเข้ามาถ่ายรูปในห้องกันอย่างจ้าละวัน ตกเป็นข่าวช็อกวงการประธานสาวจอมเผด็จการแอบนัดพบหนุ่มไปทั่ว นางเอกนั่งอ่านข่าวอย่างเซ็งๆ เธอคบหนุ่มไปทั่วเมื่อไหร่กัน เมื่อละสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์มาได้ นางเอกยื่นบัตรเครดิตให้พระเอกใบหนึ่ง เธอบอกว่าเธอไม่อยากติดค้างเขาบัตรใบนี้มีเงินเยอะกว่าค่าจ้างทำงานในผับของเขาหนึ่งปีซะอีก แต่พระเอกไม่รับไว้ ถึงยังไงพวกเราก็คงไม่ได้เจอกันอีก นางเอกเดินออกมาจากห้องไปพร้อมกับเลขาที่รอรับอยู่ด้านหน้า หลายวันผ่านไป นางเอกต้องมาดูตัวกับคนสกุลกู้ ไม่คิดเลยว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นพระเอก เธอให้คนสืบข่าวเสียหายๆของเขามาหลายเรื่อง ทั้งติดเที่ยวผู้หญิง มีคดีติดตัวหลายคดี ดังนั้นในสายตานางเอกแล้ว พระเอกติดลบสุดๆนางเอกอยากกำจัดพระเอกไปให้พ้นทาง เพราะเธอไม่อยากแต่งงานกับเขา เธอเลือกง้างปากด้านเสียหายหายของเขาด้วยไวน์ ไม่คิดว่าอายุยังน้อย แต่เขากลับดื่มเป็น แผนสองจึงต้องมา นางเอกแกล้งทำตัวเป็นสาวกล้านโลก ยั่วยวนพระเอกก่อนลากเขาไปผับ พระเอกกลับโดนผู้ชายคนหนึ่งหาเรื่อง โดยบอกว่าเขาเป็นคนนอกของสกุลกู้ พระเอกนึกโมโหจึงชกผู้ชายคนนั้นไปหนึ่งหมัด เกือบถูกเอาคืน นางเอกเป็นคนช่วยเขาไว้ เธอจ่ายเงินซื้อผับแห่งนี้ พร้อมสั่งให้กาดลากคนที่หาเรื่องพระเอกออกไป นางเอกถามพระเอกว่าเขาเป็นใครกันแน่ พระเอกเห็นน้ำใจของเธอที่ช่วยเขาไว้ จึงยอมบอกความจริง เขาไม่ใช่กู้เฉิงเฟิง แต่เป็นกู้เฉิงเจ๋อ พระเอกขอโทษนางเอกที่เขาหลอกเธอ นางเอกพูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่แค่หลอก แต่เขายังทำให้เธอตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งอีก พระเอกแย้ง คืนนั้นเธอถูกวางยา เขาเป็นคนช่วยเธอไว้ต่างหาก ใครจะคิดว่าฤทธิ์ยาจะแรงขนาดนั้น นางเอกถึงกับสะอึกแต่เธอตัดสินใจแล้ว หากเธอต้องแต่งงานกับใครสักคน คนคนนั้นต้องเป็นพระเอก พระเอกถามนางเอกว่ามาถูกใจอะไรเขากัน นางเอกตอบว่า ก่อนที่พ่อพระเอกจะนอกใจ ได้วางแผนชิงบริษัทของแม่พระเอก เรื่องนี้ในวงการรู้กันหมด หลังจากที่แม่ของเขาเสีย พ่อก็ยิ่งลำเอียงรักกู้เฉิงเฟิงลูกนอกสมรสมากกว่า ส่วนพระเอกก็ได้แต่อาศัยคนอื่น ระเหเร่ร่อนไปทำงานในผับมีสู้พวกเราแต่งงานกัน เธอสามารถช่วยเขาชิงบริษัทกลับคืนมาได้ พระเอกจึงวิเคราะห์ ดูท่าในตอนนี้ สถานการณ์ของนางเอกในสกุลเซีย ก็คงไม่สู้ดีเท่าไหร่สินะ ก่อนหน้านี้พี่ชายของเธอบีบให้นางเอกออกไปนอกประเทศ นางเอกบอกว่าพระเอกฉลาดดี เธอน่ะตกลงกับพ่อไว้ว่า ขอแค่เธอแต่งงานเกี่ยวดองกับสกุลกู้ ก็สามารถสืบทอดทรัพย์สมบัติของสกุลเซียได้ นางเอกยื่นมือเชื่อมสัมพันธไมตรีกับพระเอกแต่เขากลับบอกว่าขอคิดดูก่อน จนเวลาล่วงเลยผ่านมาหนึ่งเดือนเต็มๆ วันนี้เป็นวันประกาศงานมั่นอย่างเป็นทางการของสกุลเซี่ยกับสกุลกู้ นางเอกพูดต่อหน้าคนทั้งงานว่า เธอไม่แต่งงานกับกู้เฉิงเฟิง แต่ถ้าเป็นกู้เฉิงเจ๋อ เธอจะยอมแต่งงานด้วย นางเอกถามพระเอกว่าเขายินดีแต่งงานกับเธอไหม พระเอกนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่ายินดี เล่นเอาคนทั้งงานอึ้งกันไปหมด เพราะไม่รู้ว่าทั้งสองคนไปมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่ตอนไหนนางเอกประกาศออกมาว่า เธอกับพระเอกเป็นสามีภรรยากัน ก่อนจะดึงเขาเข้ามาจูบ พี่ชายนางเอกร้อนใจที่นางเอกเลือกแต่งงานกับพระเอก ไม่ใช่กับพี่ชายของเขา ต่างจากพ่อที่ขอเพียงเป็นคนสกุลกู้ แต่งกับใครก็ไม่เสียหาย พี่ชายจะเข้าไปทำร้ายนางเอก เป็นพระเอกที่ขวางทางไว้ นางเอกมองพระเอกด้วยความรู้สึกดี ไม่คิดว่าเขาจะมีมุมแบบนี้ด้วย นางเอกมานั่งเฝ้าพระเอกระหว่างที่เขาทำงานในผับ ไล่ลูกค้าผู้หญิงของเขาไปจนหมด เธออ้างว่าเธอเป็นเถ้าแก่ของที่นี่จะทำอะไรก็ได้ จากนั้นก็มานั่งถามเขาว่าจะย้ายเข้าบ้านเธอเมื่อไหร่ แล้วจะไปจดทะเบียนสมรสกันตอนไหน พระเอกบอกว่าเรื่องจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องใหญ่ ยังไงก็ควรปรึกษากันให้ดีก่อน ระหว่างเดินกลับบ้าน นางเอกก็ยังคงถามพระเอกว่าไม่คิดย้ายไปอยู่กับเธอจริงๆหรอ จะได้ไม่ต้องทนเห็นหน้าคนสกุลกู้ด้วย อยู่ๆก็มีนักเลงแก๊งเดิมที่เคยมีเรื่องกับทั้งสองคนในผับ ได้โผล่มา พระเอกกับนางเอกจับมือพากันวิ่งหนีหัวหมุนไปหมด สุดท้ายนางเอกลากพระเอกเข้ามาหลบในบ้านเธอ พระเอกรู้สึกว่าเรื่องสงบลงแล้ว เขาจึงจะขอตัวกลับบ้านตัวเอง ประตูกลับเปิดไม่ได้ นางเอกบอกเขาว่าสงสัยประตูจะพังอีกแล้ว คืนนี้เขาคงต้องนอนที่ห้องของเธอแล้วล่ะ นางเอกไล่พระเอกไปอาบน้ำ เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้ ความจริงแล้วเป็นแผนของนางเอกเอง ที่อยากให้พระเอกย้ายมาอยู่กับเธอ นางเอกให้พระเอกนอนโซฟา ก่อนนอนเธอก็ได้เดินมาส่งจูบราตรีสวัสดิ์ให้เขา กลางดึกของคืนนี้ พระเอกฝันเห็นแม่ แม่กับเขานั่งอยู่บนรถ แม่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับพ่อ ทั้งสองคนทะเลาะกัน ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ พระเอกสะดุ้งตื่นเป็นนางเอกที่มาปลุกเขาความฝันเมื่อคืนทำให้พระเอกคิดได้ว่าโอกาสไหนควรคว้าก็ควรคว้าเอาไว้ ดังนั้นวันนี้เขาจึงพานางเอกไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักกิจการพลเรือน นางเอกเอาทะเบียนสมรสไปอวดพี่ชาย และแนะนำให้คนในบริษัทได้รู้จักกับสามีของเธออย่างเป็นทางการ เวลาต่อมาพวกเขาก็มาเก็บของที่บ้านพระเอกเพื่อย้ายไปบ้านนางเอก ทำให้ได้ปละฝีปากกับพี่ชายพระเอกครู่หนึ่ง จากนั้นก็กลับมาช่วยกันจัดข้าวของเข้าบ้านนางเอกให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยมีเลขาของนางเอก ซึ่งเป็นรุ่นน้องของพระเอกมาช่วยด้วยเช่นกัน ดูเหมือนรุ่นน้องคนนี้จะชอบพระเอกอยู่ ตกดึกพระเอกเดินไปส่งเธอ เธอจึงเล่าเรื่องของเธอให้เขาฟัง เธอบอกว่าพอเธอเรียนจบก็เข้าทำงานในสกุลเซี่ยเลย แล้วเขาล่ะเป็นยังไงบ้าง พระเอกบอกว่าเขาก็ทำงานไปเรื่อย พระเอกได้ถามถึงเรื่องนางเอกว่านางเอกเป็นคนยังไง เลขาตอบว่านางเอกเป็นคนที่เก่งมาก แต่ว่าบ่อยครั้งที่นางเอกมักจะอารมณ์ไม่ดี บางครั้งก็โหดด้วย หลังส่งรุ่นน้องเสร็จพระเอกก็โทรหาพี่ชาย ซึ่งอีกฝ่ายก็บอกว่ากำลังรอสายจากเขาอยู่ ด้านนางเอกนั้น เธอไม่เข้าใจว่าพระเอกกำลังเมินเธออยู่หรือเปล่า เขาดูไม่ประสีประสาเรื่องความรัก เหมือนหนุ่มน้อยขี้อายที่กำลังถูกต้อนให้จนมุมอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากเขาไม่รู้สึกอะไรกับเธอจริงๆ งั้นต่อไปเธอควรจะทำยังไงดี นางเอกเผลอหลับและฝันว่า พระเอกได้เข้ามาหาเธอกลางดึก จูบเธออย่างอ่อนหวานก่อนจะสะดุ้งตื่น และพบว่าเป็นเพียงความฝันเท่านั้น เธออยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่จึงแอบดู พระเอกเองก็กำลังฟุ้งซ่านอยู่เหมือนกัน สุดท้ายทั้งสองคนออกมานั่งจดจ่อกันอยู่หน้าทีวี ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ หนึ่งถึงหก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า